เราโตมาว่าเอาเป็นนังเด็กคุมนอนมงจะทุกข์เาเปลี่ยนฟองไคือว่าอะไรเป็นอะไรโอ้เผาเองเอาคดินมาประชมง่คือเพิ่ชื่อมาเนี่ยเองก็ได้ มากันเนาะพ่อแม่พี่น้องทางพอสางเพิ่นก็ได้มาใส่เด็กเทคารนกำแพงให้มันแล้วมันทัวเิ่นไน่อนะก่อนอื่นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสด,ดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนบอกว่าชียิตในรันต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับข้าู่ช่องบาไลพาลุยคือเกาพี่น,น้องเลยมาพบมาพอกับบาไลมาอน,นี่ย อยู่ทางบ้านสาเตลคือเก้าพี่ตอง,งมาอัปเดตให้พี่ให้นอ้องเขาได้เบิ่งทางหัวคํมแพงก่อนพี่ตองพอช้างเพิ่นกำลังเ,งเริ่มมาเห็ดเมื่อวานนี่หมด้มาไหเป็นเป็นวันสิ้นบายดีเด้อพอช้างด้วยมาพอดีว่าบ่านไงทนลงเฮียนบอกอ๋ <c oughs> อ คอยบอกคอยวิเ็ดเฮ็บน้ำเก่าอคือจะเก็บงานก่าถาเพื่นเนาะด้วยเพียงมาด้วยด้วยด้วยทั้งนี้ก็ได้ก่อ้นอีกวันเรือเทคนว่บ่ก่อมาเฮาเฮาจะก่อหยุดไม่เูแต่ว่าด้วยคนบ่กอนด้ับ เพ่นก okay, <No S 1> ็เอาเงินเอายังไงคือเก่าเนยบอว่าเท่าไรเนก็สิตึงให้แต่ว่าเขาบอว่ากะเบ่ยงต้นเอาของาเขาเห็ดตลอมีจะได้อยู่เรยสงเขาเนยดูเยว่าเขาเห็ดไปตามแนวเรียกเนาแนวแน่ไปตามแนวเรียกไปตามแนเรียเพื่อนมาวันนี้คือซีมาคำเนาะ ม่เชานี่เห็นทั้งอันทนั้งลุงชาเพม่าอยู่พนงมาเซนี่มาแบบก็เพิ่นก็กลับไปอีกออกไปยันก่อนเลยมน่ีทั้งเนียพอนั่นบอก

แปดโมงเก้งเราลุกได้แล้วข้างนอกมันมืดเลยเลยเราไปหาผมันพ่มีได้อยุดกินหเลยมันต้องไปเนาะนี่ลุงกรทมอยู่เลยคือมาช่วยครับเน่ประสบการ์เลบายดปเลยสบายดีเลยสบายดีคิดาาง้เนาะาคนัเสาอาส้ สั่งด้วยกระแดดช่องก็ได้เฮ็ดน่นนี้เนอะเหนืย่ยอันนี้ทางพอคนซีเจคานหมดแน่นมาซีเจคานขับหัวแข้เอา้าวหัวข้าชะเตลือขึ้นปุ๊บน,น,นี่นปะป้านี่หน่มป้าตายวะนี่เราลืมไปเจ้าหัวแล้วนะเนอะ เราวาต้มชยขันชนีนะทำเ้อังานานย่างน้นโอ้ทางเฮือกน้องน้ำพลกัช่างมากอเลยเนาะพี่น้องอ้จวดจัดขนาดเลยโอ้ทำไงกันเนาะ จะรจจันี่มันจนนนนัให้มันเลยเได้ปก็ให้มันซังกันเลยบ่มันมช่างมันบระพอมกันแต่มันพ่นไปหุงเฮียนแน่ไปพุ่นแน่ก็เลยงานมันก็นอยากอืดๆแน่นะพ่ออ่าพอเออบ,าบาๆมันนี่คืองานเจ็บหัว่ เว้าว่าถาแพนลงมาจังซี่จังมาเพราะว่าคือบ่เฮ็ดตัวนี้ถาหันมาหน่อยคือเฮก็บงานเก่าเขาว่าถาเฮ็ดงาน่ก่อน่มันแล้วตัวนี้เอ้าเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานใหม่ไปด้งานเก่าบ่เก็บก็คือเก่าแล้วก็บ่แล้วจักเทื่อแล้วบ่มีอันแล้วแล้วบ่ไว่าสร้างอยู่นําเขาเจ้านผู้นึงหน่อยอคนก็ีกันมาแล้วไว้ก็มันก็ยังลังคาอีกหน่อย แ้วทั้งวัดนี่เพื่อนว่าจังไงเพาะฮะตกลงนี่เอาไหมหรือเอาเล็กตามมึงราคาไห้กับราคาเล็กแล้วเพื่นว่าจะท้สินใจเพื่อนว่ามึงดินบล็อกหรืเชียวไหมอ๋ออ่ามึงก็เบื้องขนเอาไหมเนาะมันง่ายกว่ากันเนาะง่ายแต่ราคามันจะชิ่มเยวเมตนึ่งบาสิพ ทางวันนี่ก็เป็นพอคือเก่าพอทานว่ามีแต่อะไรเงเพื่อนก้อนหน่ยพอทานเบานี่คือเพื่อนช่างเพื่อนช่างมหแล้ว่าไม่เออมีแต่ได้บาง่ามีเงินทำไรแล้วมันพอชื่อทั้งนาดเงินมาให้แล้วเพื่อนจะไปซื้อใหม่ไว้แล้วมันจะทำไรอะไรค่าช่างนะโอ้ของใหม่ไนซื้ออุปกรณ์ไปนำเนาะค่าช่างเลยก็จ้างช่างเลย ก็อ,อก็บทันกอครับไะเบงกตะจิงก่อน่าเอาก็ยังเห็ดตัวนี้เขาทันแล้วเห็ดตัวนี้ห็นแล้วเป็นชิ้นเป็นอันกันเนาะเป็นจังหับไปเรื่อยๆหับงานไปเรื่อยๆแบงบ,บงานามาแล้วกหบดอเจ้า

เดี๋ยวมาช่างเนาะจับทบบัดเดียวแล้วจับทบบัดเดียวแล้วโ,โมเป็นเ,าเนาะงึงเยนาะยัง้องคอยรองมึงด้วยรองมึงด้าล <c oughs> ยลองลยเจ้ากรสช้างคือกันได้เจ้ากัะรอยทั้งพง่้ช่างคนก่อนพี่น้องเลยฮะ ผมมีเวรมีงานแหละขอไปเฮ็ดง,งานเพิ่นเพิ่นให้ไปนะเจ้าค่ะอาชีพแรกเจ้าต้องหับสมัครหิยูปูนให้เพิ่กนก่อนะสมาไปคอยหาเห็ดพวกไปรถได้เถ้าไปได้บ่จังเ,เป็นไว้ออเอ่านั่นคือผ้าช้างเพิ่นให้เป็นกอรปกรณ์น้ำยันเพิ่นแบบว่าซอกมามหาบ่ทันเนาะคนงานเพิ่นหนะั่นน้าโอ้ไหนกัน ได้ป่ะเชิญก็เอาลวดมัดเลยมัดนี uh ่ฮะมัดคับมัดเล็กกว่ามัดเล็กก่อนเป็ยกช่างวะเปียกเป็นช่างก่อนที่ผ่านมาเป็นช่างลุยมันนี่ช่างเดินนะบ้านทางลุยทางเดินนะบ้าน ได้ผ่านข่อนี้เดีร์จ้าอันาเจ้าดูเช็คสัาล้อเฮ้ยนั่นคือเป็นจริงที่เหรอเนี่ยนี่บอก จะได้อะไรชงผ่านอยู่บ่ชงอยู่อ่ะคือเอองานหนาแรกเนี่ยอเล็กจะสอดใส่หัวในนากาเกลียวเลยตำรวจนะเออเออย่ำเออสแหละอันนี้คือของพ่อแซงพันธุเห็ดให้นี่ยพี่พันธุ์เห็ดเยอะอ่ะเราเราต้อง อันนั้นก่อนแล้วนะอืมืมเห็นเหรอโมเมนว่าไปซอยดะพังกเก่านะม่าไลบ่เอาเนียบัดดิ๊ดดี้เที่ทามึเนเีนนนะ่นนสนยสวกย,ย,ยสวกยับที่ ขึ้นแล้วไปบุกข้างหน้ามั้นมาะอือเห็นแล้วไปเทลายวยางน้ำเนาะดนี่บ่ถือบ่านี่มาถือกันถือเอาได้เออจะเกีียวรอบบ้านี่แน่นบ่านี่ใช่ผลิตจากพืชชนิดหน้าถนัดจงครีลมเองมามันไปเองใช่ไหมชุดเป็นแนวจะจะต้องเกีียวหลายรอบ เออเกี่ยวมุนไปมุนมานะเดี๋ยวเข้ามัดก่อนเชิญเฮ้ยมัดเทื่ยวนี่าาไปแล้วเจ้าหนึ่งอ่ะสพมัดเล็กไห้บาทเอาแล้วตายห้าบาทนี่นี่นะมัดโจงบง่ายเนาะอีกกอนเช็คนงืน เบิดแงคางแน่ะเราพอสร้งางเลยสอยสมัยนะพอพอเตวดีหัวเห็นหัววไ้ดีใจดีใจได้คันคือเจ้าของเงานเห็นสร้างมาหิ้งงานนี่ตาข,ขอ่อยเนาะมือไหนเห็นสร้างมาหเห็นเทือนนี่โอ้ยดีใจไท่ทาเลยทั้งนี้ยิ้มไลยเอาก็ะรุ่นไปน้ำเด้อ<ม>ขั้นตอนเนาะไปฮอดสายเด้เฮียนาวมันนี่นปนไ,นไป ไปแล้วสเต็ปหนึ่งกะเออดีใจไปไไขั้นตอนหนึ่ง,งเกี่ยวเลยลงเลย <laughs> บ้านทบสองรอบบอาอะไรนี่น,นี่จะบึกน,น,นี่ปอนขับนนี่ปอนขับนี่ปอนขั้แล้วขับลงนี้จะเอาขึ้นมานี่เ,ออเกียวสองรอบแล้วก็บิดเลยเอาข้บิดเลย แป๊บเดียวเราเห็ดจะมาสร้างเนาะเพิ่นเคยเห็ดกะสัตว์นานเนาะผูฮาวบอกเคยกะยืนยืนงงในดงปลาดิบพุ่งแล้วคืออยู่บ่อสร้างนเอ้ยได้บ่อสร้างได้มันแหน่ได้คืออยู่เพิ่นเพิ่นมาได้ได้ยี่บ่อ กุมโเลกงเลยบาง่างเขาก็บิดจนมันขาดเลยขาดก็ต so ้องเปลี the ่ยนขายก็ได้หลายมาบ้านีึทองมาแต่เมื่อะหร่ก็บานถึงทอมาที่สงเด็จก็เห็นได้ในคลิปคนมีเบิร์ดก ด่าบึงเนาะไปจนดไม่ดเงินเนีเนิดเงินเนีเดี๋ยวโทมาว่าเอาเป็นนังดึกคือมาน่อยมึงมึงะลูกเราเี่ยฟองใชคือว่าอะไรเป็นอะไรักบีดยังไงเป็นะเรไปไปเที่ยวทำไงทำทำทำนั่งเองออืมเป็นอะไร ขาดได้บุคือบุคือใช่ไหมบุคคลาะวซ่งอยู่ไพราะวชงอยู่วเอ้างานเลขเนาะนั่นแน่เาป็นเกิดนั้นคามพยายามเก่ากระซ่าจะทำแต่ว่ายเขาว้แข็งตรงสิ้นห้องเคยอยู่เบี่ยงแฉ่งเยอะพู ต่างกับโมเมนต์ช่างมันยุ่ต่างกันยะได้พี่น้องยช่างกับโมเมนช่างอ้ยชางใ่านอกเพิ่นบอ่านี่เพาะึงจะตๆบุมันลังลานรุดพันดอกุดมือขึ้นในโค้งไง tụpú phân tỏc sậy bèn bằng bằng ông được rồi nó nhau khẹt nhau làm ăn như thế này thì được rồi anh thấy có vui đấy đấy tập huấn quay nó cái này tao vay tập huấn gì mày yeah. không làm cái thua bạn tuột, bạn, tôm, miếng né, này nó, à. <laughs> <laughs> <Ch Star> <laughs> tôm nào hẹn héng tao, thay mày mò cho đây nè hết nhắn nè, nhạt, thoải bài đi đó, à, ơi, này đi, mày mò cho đi, Tôm đi, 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 ก pues> ีิแล้ข่านะิมแล้วให้ไนิ่ขาเนียเก็บนอยมนใหม่เลยจ้ะใหม่เลยนะโอ้ยโอ้ปรุงรสมันสีไายว่าจืดเลยอ้เอาขี้งัวมาจูมอดกันนะบันนี้นะดข้ออ้านคออเขาคือยังไม่ทันเบิดเลย bao, công lao gan, công làm nhanh nhanh nè, mày này <laughs> ừ, đấy, đấy. <laughs>

เออเด้อหลังมันเด้อหมดกันเป็นยังไงบ้าน,น่ยนนี้อากาศหนาวอยนนอะเพราะได้อยอะปีนขึ้นมาบัดน,นี้ขำลนเลยวะอ่ะคอยชิปีนให้เราให้เราหดปีนเลยเห็นเจ้า ุ่ยังมใหเอาเผาเองเอากดินมาประชมใช่คือเป็นชื่อมาาเลยเก็ดเองก็ได้เนะแตวเนาะนี่นี่นี่เลยบนทางนี้กันทางนี้ป่ะเขาทำ่เขาเอาข้งว có đi ngắm đinh đâm các thầm ưh để bảo thầm cho anh lại đi xuống เกอก็้อกันเวลาฮะซึกอันซื้อกับข้าเจ้าเผาไปสิบอกอเออเผาอันนี้จะงามกว่าป่ิที้คิื่ลยแม่ใช่ใช่คิเลย,ออยโอ้สแสดงว่า เห็ดยังอยู <laughs> um. ่เพื่อนเล่านี่มีประโยชน์บราณหนิเนาะบ่ให้เรือเจ้าแกนเลยนะฝาบึงทักแล้วเออเราเก็บใส่กระชออใบลราเผาเวอรจะเผาเวอร์ตะวันอืมอืมต้นแรงจริงใจแถมเย็นแถมมันเย็นพุ่นแล้วเนาะตาย ขายเขาโหดแล้วล่ะกะเกยๆออกมาให้มันน,นั่นนะเออเอออยู่แค่ข้าวต้มครับเออเพราะเขาให้มันเย็นเลยต้องพึ่ออกติกดตรงนี้โหดขักๆได้ยามนี่ยามลมสักก็เดี๋ยวติดได้จริดิีเหนื่อยเปิดหนังใจแล้วเนา <laughs> ะ มาหดเอาก็ได้บัวชวดเนอะมัน,มนแนะนนขกวะหดมันโบไอผุยมันโบไปว่า่ฉยๆอันครูโบโคอยหดเอาหดเอานะไอแต๋วหดเอานะไอใส่บัวนะคักกวัวนะม,มันหนามันเฮงบุทธยรางามคนแรกเราจะเ,เน้นทั้งเป็นพวกหมาคนแรกไงใส่หมากนะงนั้น เขาต่าเบียไหมเบียอย่างเงาใบอลยนี่ก่อไว้เมื่อเฝาท้้ม่งเขอคัเอาไปใช้ต้นมวงยอะแล้วใช่ไหมัดเกีบเนาะเกีบไปสีแดดเกีบ่นืะพวกหักน่อยเนาะบัดผสมกันเนาะวงามแล้วจะเห็ดอาชีพนี้ได้ใส่ถุงขายได้คุณผสมเอาได้ดีเลยเถอะ เอาไปวางไว้ยีทางเน,ะนาะแสไลด์เขาข้าราชการบุคคลตำแหน่งต่ำต้อยครับขี้ขใ,จขใจนะคร <น S 2> ับขี้ใจนะเออคนเมืองเพิ่นมาเพิ่อนชื่อไปใช้ต้นดอกไม้โถปุ่เฮือนแขวยกับซิอุดนนจะอายุจักทงจกักใดโอ้มี <c oughs> มอากาศมึงม่ <c oughs> ยันคือแขวยเอาขี้งวัวไปใส่พุ่นเพื่อนแขวยนะ บะจักในใหมักแตงบะจักในใหมักถั่วบะจักอย่างกะมันเกิดขึ้นมานำ้ำขี้ผุ่นนนะีน<ด>่ยไ้วในเบี้ยอย่างนันะคผูเนี่ยมันเกิดอย่กะเบื้อดได้แนวมันเกิดขึ้นมาแมนนะเพราะว่าเขาเมื่อีอเ้เขากินทับถิ่มลงเนาะแมนเมื่อได้เบี้ยพักย้อนนั้นน้ำขี้ผุ่นก็นมี่เะเบี้ยมาคงมาเขี่ยขึ้นไปหกมัดแมน โอเคแล้วค่ะมันซาคอนน้นานๆใสอีกแล้วมมันคอนนะขับใจทางหกันได้เลยอเอาไว้ใส่พริกใส่ต้นหมักม่วงหมักยังพี่น้องใส่พักใส่ยังเน่อยเผาขีงงัวน้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบอลไลซี่ในขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอบ,บุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สกุลสุขคนที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจทางซ่องบาลไลเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบอลไลซี่ในขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณนะได,ด้สำหรับคลิปนี้บาลไลและซาเตลและซามุกดา ไปเด้อเด้อสบายดี